เมื่อเช้านี้เดินไปดูพระหมากสีดา ปั้นเตาทำเตาไปดูเตาต้มน้ำที่วัดป่าหนองไผ่มา แกไปดูปุ๊บแกทำได้เลยนะเก่ง พระหมากสีดานี่ยกย่องได้เลยนะ คือมันไม่เปลืองฟืนเนี่ยนะมันตั้งฟืนแทนที่จะแหย่ลงไปใต้เตาเนี่ยมันตั้งมันไว้ข้างบนเนี่ยมันดูดเปลวไฟเข้าไปไปดูแกทำแกทำได้ทันทีเลยนะไปดูปุ๊บมันดูดไฟแรงด้วยขนาดยังไม่ใช้ปล่องสูงยังไม่ใช้ปล่องยาวถึง4เมตรนี่ใช้ปล่องรู้สึก2เมตรถ้าต่อขึ้นถึง4เมตรโอ้โหไฟจะแรงวู้เลยนะเก่งพระมหาธิดานี่เก่งมากเลย ทำอะไรต่ออะไรนี่เป็นช่างได้ ต่อไปเลยยกให้เป็นช่างในวัดนี้เลยนี่ ทำอะไรต่ออะไรเรียกใช้พระมหาธิดา <laughs> เก่งมากเลย ยกย่องได้เลย นี่แหละมันส่วนมากอะไรต่ออะไรแต่สมัยก่อนนี้นะสมัยครูบาอาจารย์แต่ก่อนนี้เนี่ยในวัดป่าเราเนี่ย อะไรต่ออะไรงานทุกอย่าง พระเราทำทั้งนั้น แทบไม่ได้พึ่งในตลาดเลยนะ การฝีมือในเรื่องช่างเรื่องก็ตั้งแต่ก่อสร้างหรืออัฐบริขารของพระเรานี่ มีแต่พระเนรเราทำทั้งนั้นแหละจนกระทั่งการก่อสร้างรุ่นแต่ก่อนๆนี้ใช่ไหมล่ะ แต่พอมายุคหลังนี่ คนข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้น เยอะขึ้นอะไรต่ออะไรก็เลยให้ความสะดวกการก่อสร้างเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ช่างอาชีพเขา 100% มาทำไม่ว่าทำกุฏิวิหารอะไรต่ออะไรมีแต่ช่างแทบ 100% ก็ยังมีอยู่บ้างหรอกบางวัดบางแห่งแต่น้อยแล้วที่การก่อสร้างโดยพระเราเนี่ย แต่สมัยก่อนนี้พระเราฝีมือไม่ธรรมดาเนี่ย คนมีฝีมือเข้ามาอยู่ในวัดหมดเนี่ย เพื่อบริขารของพระไม่ว่าจะเป็นกฎเป็นขาบาท เห็นเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้เย็บผ้าเย็บผ่อนอะไรต่ออะไรพระเราทำเองทั้งนั้น แต่พอต่อมาเนี่ยมันเลย ไอ้ข้างนอกก็เริ่มเห็นว่าสิ่งที่พระทำเนี่ย มันพอจะเป็นการค้าได้เป็นการตลาดได้ก็เลยเอาออกไปอยู่ข้างนอกวัดหมดใช่ไหมเดี๋ยวนี้จีวรตัดเย็บจีวรเนี่ยโอ้ยมันตัดเหมือนกับพระตัดเย็บเองเลย ไม่ได้แตกต่างกันแล้วญาติโยมก็อยากจะถวายพระ พอที่สุดก็ไปซื้อมาถวายพระพระเลยสะดวกเอาพอสะดวกแล้วจะไปนั่งล้างขดล้างแข็งเย็บทำไมแบบนั้น พอที่สุดรุ่นใหม่ก็เลยจะไม่ค่อยเป็นเด้อต่อไปเนี่ย เดี๋ยวนี้ขากดเอ่ยไอ้ขาบาดเอ่ยกดเอ่ยโอ้ยมันสวยๆนั่นน่ะมันเอามาอยู่ในท้องตลาดอ่ะซื้อมาถวายพระซื้อมาถวายพระผลที่สุดพระรุ่นใหม่ก็เลยไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ทำเองอันนี้ก็น่ากังวลนะว่าต่อไปวิชาการของพระเราเนี่ยมันจะหายหมด มันจะหายหมดรุ่นต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่เป็น มันจะเป็นแต่รุ่นก่อนๆนี้แต่เหลาขาบาทเอ่ยเหลากดเอ่ยทำกดทำอะไรต่ออะไร ตัดเย็บผ้าจีวรผ้าสบงสังฆาติอะไรต่ออะไรเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้มันในตลาดในท้องตลาดเนี่ย มันโดยเฉพาะนี่ของเห็นไหมของหน้าวัดอโศการามอ่ะคือเรียกอะไรผ้าไตรวัดอโศการามเหรอ
ยี่อ้อยนะคะ
ใช่ มันพวกนี้เขาอยู่กับวัดนานไอ้พวกไอ้ทิศทั้งหลายเนี่ยทิศที่บวชมานานๆเนี่ยพวกบวชมานานๆมันก็ทำเก่งใช่ไหมล่ะพอสึกออกไปมันก็ไปตั้งร้านค้า <laughs> เป็นอาชีพได้เลย มาคิดถึงกังวลอยู่นะกังวลว่าพระรุ่นต่อไปเนี่ยพระใหม่รุ่นต่อไปเนี่ย ถ้าไม่ขวนขวายจริงๆแล้วจะทำไม่เป็น เว้นแต่องค์ที่สนใจขวนขวายจริงๆเนี่ย ก็จะทำเป็นเนี่ยเหมือนเนี่ยพระมหาสีดาเห็นไหมล่ะ พระมหาสีดาเนี่ย มาจากต่างบ้านต่างเมืองแท้ๆ พอมาถึงเนี่ยท่านมีนิสัยเดียวที่สนใจใส่ใจมานวดดินมานวดดินอะไรต่ออะไรขยำดินอะไรต่ออะไรมาปั้นมาอะไรต่ออะไรก็มาทำได้ใช่ไหมล่ะคือขอให้มีความใส่ใจขวนขวาย มันก็เป็นทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าอยู่มาจะมันให้มันวิ่งเข้ามาหาตัวเราเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่เราต้องวิ่งวิ่งไปหา เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความสามารถในคนเราเนี่ย ขอให้เป็นไว้เนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำมันก็ ยังดีอยู่ใช่ไหมเวลามีเวลาเกิดความจำเป็นขึ้นมาเราก็สามารถทำเองได้พึ่งตัวเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งคนโน้นพึ่งคนนี้ถ้าเราทำเองไม่ได้ดิโอ้ยเวลามันจำเป็นขึ้นมาคิดแต่อย่าพึ่งผู้อื่นเนี่ยแล้ว เราหวังได้หรือหวังได้หรือว่าเราจะมีที่พึ่งจริงๆ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์แต่สมัยก่อนเนี่ยท่านมีความละเอียดรอบคอบทุกสิ่งทุกประการ ครูบาอาจารย์สมัยหลวงตาสมัยหลวงปู่มั่นจากเย็บผ้าไม่มีนะ เย็บผ้าเนี่ยไป ดูจีวรของหลวงปู่มั่น ไปดูได้เลยจีวรของหลวงปู่มั่นอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่วัดป่าสุทธาวาสเนี่ย ท่านเย็บด้วยมือนะจีวรสบงสังฆาติเนี่ยเย็บด้วยมือตอนนี้เราจะสังเกตได้ยังไงเนี่ยคือถ้าเรามองผ่านๆเผินๆเนี่ยเราก็ว่าเย็บด้วยจักรนี่แหละ แต่ถ้าเราไปมองสังเกตแล้วไอ้ ความห่างของเส้นด้ายมันไม่เท่ากัน ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าจักรมันจะเท่ากันมันเป็นโรงงานเห็นไหมแต่อันนี้มัน บางอันมันก็จะห่างบ้างจะถี่บ้าง นี่แสดงว่าทำด้วยมือใช่ไหมล่ะ เนี่ยท่านทำด้วยมือเนี่ยเรียบร้อยหมดทุกอย่างถ้าไม่สังเกตจริงๆแล้วจะไม่รู้ นี่สมัยครูบาอาจารย์ท่านมีอะไรต่ออะไรก็ทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นพึ่งพาอาศัยตัวเองได้หมด ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งท้องตลาดเลยแต่ต่อไปนี้ต่อไปรุ่นต่อไปเนี่ย พระรุ่นต่อไปเนี่ยถ้าไม่ขวนขวายจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องพึ่งแต่ท้องตลาดเขาถ้าท้องตลาดไม่มีให้เราพึ่งตอนนี้เราจะอยู่ได้ยังไง เราจะอยู่ได้ยังไงอยากจะถาม ว่าจะอยู่ได้ยังไง อันนี้แหละน่ากังวลนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะลูกหลานใครก็ตามเถอะ ได้เข้ามาบวช ในพระศาสนาแล้วโดยเฉพาะเข้ามาบวชในวัดป่าแล้ว ให้พากันขวนขวายแสวงหาความรู้ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีแต่เราก็ต้องขวนขวายเอาเองใช่ไหมล่ะขวนขวายเอาเองศึกษาเอาเอง พยายามฝึกหัดเอาเอง ผู้ที่ท่านคนเก่าที่ท่านมีความสามารถเราก็พยายามไปขอศึกษาจากท่าน ถึงแม้ไม่ได้ทำเหมือนแต่เก่า แต่ก่อนนี้นะพอรับกฐินแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหตั้งจักเป็นแถวเลยนะบนศาลาเนี่ย ตั้งจักกันเป็นแถวเลยพระเนี่ยมาช่วยกันเย็บมาช่วยกันจับมาช่วยกันตัดทั้งวัดเนี่ยแหละมาช่วยกันรุมกันเนี่ยพอทำเสร็จแล้วจากนั้นมาทั้งปีแหละหลวงตาท่านไม่ให้ทำแล้วไม่ให้ทำพร่ำเพรื่อทำครั้งเดียวใครมีอะไรใครขาดอะไรต้องการอะไรก็มาทำมาตัดมาเย็บมาช่วยกัน พอทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลยเก็บตอนนี้มีแต่มุ่งหน้าใน การทำความเพียรในการภาวนา แต่เดี๋ยวนี้เพราะว่า มันมีความสะดวกมีความพร้อมแล้วมันก็เลยไม่ได้มาตัดมาเย็บมาทำอะไรต่ออะไรเว้นแต่ผู้ที่มีความขวนขวาย ต้องการศึกษาต้องการเรียนรู้ก็พยายามมาเรียนรู้กับพระเก่าที่ท่านเป็น ที่ท่านมีความสามารถก็พยายามมาเรียนรู้แล้วก็มาช่วยมาตัดมาทำเนี่ยมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ขวนขวายล่ะจะให้งานมันวิ่งไปหาตัวเองมันไม่มีวิ่งไปหรอก อันนี้จะฝากไว้ให้อนุชนรุ่นหลังที่เข้ามาบวชในวัดป่าเนี่ยพยายามศึกษาพยายามเรียนรู้พยายามทำให้เป็นด้วยตัวของเราเอง อันนี้มันถึงแม้จะมีความสะดวกข้างนอกมาก็ตามเถอะแต่ถ้าเราทำด้วยเป็นด้วยตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจะมีหนึ่งเราจะมีความภูมิใจในตัวของเราเองถึงเวลาเราแยกออกจากหมู่จากคณะไปอยู่ในป่าในดงไปวิเวกไปธุดงค์อยู่ในป่าในเขาอะไรต่ออะไรต่างๆถึงแม้มีความจำเป็นขึ้นมาเราก็พึ่งตัวเองได้ ในสถานที่ที่มันไม่มีท้องตลาดไม่มีความสะดวกให้เราเนี่ยไปอยู่ตามหมู่บ้านชาวเขาตามป่าตามเขามันไม่มีนะไม่มีตลาดให้พวกเราได้ซื้อได้แลกเปลี่ยน ไม่มีโยมให้ไปหามาให้เราเด้อ มันอยู่ในป่าในดงในเขาในหมู่บ้านชาวเขาอ่ะแต่ มันจะไปหาในท้องตลาดได้ยังไงก็ต้องพึ่งตัวเองได้ไปอยู่กลางป่ากลางเขาเกิดกดหักขึ้นมาไปเนี่ยทำยังไงถ้าตัวเองเหลาไม่เป็นทำไม่เป็น ถ้าตัวเองเหลาเป็นทำเองตัวเองก็นั่งทำได้ขาบาดหักไปเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ อะไรต่ออะไรมันเสียมา ผ้าขาดผ้ายุ่ยไปเราจะทำยังไงจะมาตัดเย็บยังไง มันถ้าพึ่งพาอาศัยตัวเองได้มันอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีความกังวลแต่ถ้าทำเองไม่ได้ล่ะไปอยู่ที่ไม่สามารถพึ่ง ไม่สามารถพึ่งที่อื่นได้ล่ะมันกังวลแบบนี้ กังวลว่าตัวเองจะไปหาที่ไหนจะไม่มีได้ยังไงพอมีความกังวลเนี่ยมันเป็นปริโภทเกาะกินจิตใจความกังวลอันนี้จะทำให้เราภาวนาได้ยากอีก เพราะการภาวนา เนี่ยมีความกังวลอันใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีเข้ามาเกาะกินครอบงำจิตใจสักนิดเดียวเท่านั้นแหละการภาวนาเราย่อหย่อนลงทันทีเลยตกทันทีเลยภาวนายากทันทีเลยเพราะไอ้ความกังวลเนี่ยมันจะมาคอยก่อกวนลุกลิกอยู่ภายในจิตในใจของเราไม่ให้เข้าไปสู่ความสงบได้ คอยให้ออกนอกลู่นอกทางให้ปีกแวะออกนอกอรรถนอกธรรมอยู่เรื่อยไอ้ความกังวลตัวนี้ตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นการภาวนาการปฏิบัติธรรมของพวกเราเนี่ยเราจงพยายามตัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มีความกังวลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าจะกังวลในตัวของเราเองกังวลในสิ่งที่นอกตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างวางมันให้ได้ให้หมด ไม่มีอะไรไปมาเป็นกังวลสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรายังมีความกังวลขึ้นมาเกาะกินครอบงำจิตใจของเราแล้วการภาวนาของเราเราจะไปไม่รอด อันนี้แหละตัวสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่ให้มีความกังวลเราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องทำให้เสร็จ อย่าให้มันมีความคั่งค้างไอ้ความคั่งค้างเนี่ยมันก็เราก็จะไปกังวลอยู่อันนั้นแหละเห็นไหมในมงคลสูตร38ประการท่านว่าอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลุมตมังการงานที่ไม่คั่งค้างเป็นมงคลสูงสุดเพราะทำอะไรก็ไม่เสร็จทำอะไรก็ไม่ดีไม่เป็นแบบนี้มัน ก็คั่งค้างมันก็เป็นกังวลเดี๋ยวจะอันนั้นเดี๋ยวจะอันนี้หยุกหลิกอย่างนู้นอย่างนี้ไป เพราะที่สุดก็มาเป็นอารมณ์ก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราเองไม่ให้มีความสงบได้ง่ายหรือการพิจารณาก็ไม่มีความแยบคายเพราะมันจะคอยปีกแวะออกนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นนักภาวนานักปฏิบัติธรรมอย่ามองข้ามสิ่งปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆมันเป็นส่วนประกอบไม่ใช่เรามองว่าเฮ้ยฉันมาภาวนาฉันไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่ออะไรเราเลยไม่สนใจมีแต่มานั่งหลับตาแต่สิ่งนั้นค้างอยู่นั่นนะสิ่งนั้นแต่สิ่งนั้นมันเกาะกินครอบงำจิตใจเราแหละเราจะไปนั่งหลับตาภาวนาได้ยังไงเพราะฉะนั้นการภาวนาจริงอยู่ความสำคัญมันอยู่ที่การภาวนานั่นแหละแต่รอบตัวรอบด้านของเราก็เป็นส่วนประกอบของการภาวนา เราก็ต้องดูแลให้มันเรียบร้อย อย่าให้มันมาเป็นปริโภทความกังวลเข้ามาครอบงำเกาะกินจิตใจของเราได้ถ้าเราปัดฝาดให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเราให้เกลี้ยงให้เตียนไม่มีอะไรมาเป็นฝ่าเป็นหนาม มาขวางกีดขวางทางการปฏิบัติของเราแล้วการปฏิบัติของเราก็มีความราบรื่นมีความราบเรียบการปฏิบัติของเราก็มีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว เราจะเห็นชัดเจนเลยในสิ่งในการปฏิบัติของเราแต่ถ้าหากพวกเราไม่สนใจไม่ใส่ใจนะ อาศัยความขี้เกียจความมักง่าย เข้ามาเป็นเจ้าเรือนจิตเจ้าเรือนใจนั่นทำอะไรมันก็สำเร็จได้ยากหรือไม่สำเร็จนั่นเอง เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความมักง่ายไม่ได้สำเร็จขึ้นมาจากความขี้เกียจ ความสำเร็จมันต้องเกิดขึ้นมาจากความใส่ใจความรอบคอบความแยบคายความขยันความเพียร นั่นแหละจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะงานทางโลกงานทางธรรมล้วนแต่สำเร็จได้ด้วยวิธีนี้ทั้งนั้นแหละครูบาอาจารย์ของพวกเราท่านก็สำเร็จได้ด้วยวิธีนี้เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นอนุชนรุ่นหลัง <coughs> เป็นศิษยานุศิษย์เราก็ควรเดินตามรอยของครูบาอาจารย์ใส่ใจในทุกกิจทุกหน้าที่ แล้วเราก็จะมีความภูมิใจในตัวเราเองพอเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเราก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแบบอย่างให้แก่ผู้น้อยได้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังของเราได้อีกต่อไปก็จะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนพากันใส่ใจสนใจในทุกสิ่งทุกประการที่เป็นหน้าที่ของเราอย่าให้ขัดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวแล้วเราจะเป็นผู้เจริญในทุกการทุกสถานที่อย่างแน่นอนก็ขอฝากไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคน
สาธุ